นี่คือคีฮะ 183 รถไฟเก่าจากญี่ปุ่น สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ไทยลาวเมิดสู่ผู้สู่คน มาพบมาพ้อกับบ่าวต้นคือเก่า วันนี้เป็นวันที่ 28 ตุลาคม มาพบมาพ้อกันตอนแลงๆ เนาะทุกคน มื้อนี้บ่าวต้นสิให้พี่ให้น้อง โดยเฉพาะแม่นพี่น้องฝั่งลาวบ้านบ่าวต้นเนาะ ได้เห็นที่ไปที่มาของรถไฟคีฮะ 183 จากบริษัท JR ฮอกไกโด ประเทศญี่ปุ่นเนาะ ซึ่งประเทศญี่ปุ่นเพิ่นใช้งานมาแล้ว 40 กว่าปี เพิ่นปลดแล้ววางแล้วทุกคนเนาะ รถไฟเก่าคันนี้มีมูลค่ามหาศาล หลายๆ ประเทศอยากได้ อยากซื้อจากประเทศญี่ปุ่น หนึ่งในนั้นก็คือประเทศอินเดีย ประเทศเขมรก็อยากซื้อทุกคน แต่ว่าประเทศญี่ปุ่นเขาเจ้าบ่ขาย เขาเจ้าบ่ขาย เขาเจ้าเลือกให้ประเทศไทยแบบฟรีๆ ทุกคน บ่ต้องซื้อ ประเทศไทยบ่ต้องซื้อ ประเทศอื่นอยากซื้อบ่ขาย ให้ประเทศไทยแบบฟรีๆ เพราะว่าประเทศญี่ปุ่นกับประเทศไทยมีสายสัมพันธ์อันดีงามต่อกันมาหลายปีแล้วทุกคนเนาะ ในหลายปีก่อนประเทศญี่ปุ่นถืกภัยพิบัติจากธรรมชาติ คลื่นสึนามิ แผ่นดินไหวอยู่กรุงโตเกียว เฮ็ดให้โรงงานผลิตไฟฟ้าอยู่ในกรุงโตเกียวเสียหาย ผลิตไฟฟ้าบ่ได้ ประชาชนหลายแสนคนบ่มีไฟฟ้าใช้ ประเทศไทยยื่นมือเข้าไปซ่อยเหลือรัฐบาลญี่ปุ่น ประชาชนญี่ปุ่น รัฐบาลไทยเพิ่นให้ยืมโรงงานผลิตไฟฟ้าหนองจอกจำนวนสองเครื่องให้ประเทศญี่ปุ่นเอาไปใช้แบบฟรีๆ ทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วประเทศญี่ปุ่นหรือว่ารัฐบาลญี่ปุ่นจึงคิดเห็นคุณงามความดีที่ประเทศไทยมอบให้ ประเทศไทยซ่อยเหลือยามตกทุกข์ได้ยาก เพราะฉะนั้นแล้วประเทศญี่ปุ่นเพิ่นจึงมอบรถไฟคีฮะ 183 ที่มีมูลค่ามหาศาลอันนี้ให้ประเทศไทยแบบฟรีๆ ประเทศไทยเพิ่นก็มารีโนเวทใหม่ เฮ็ดสีใหม่ เฮ็ดรถไฟนำเที่ยว ในวันปิยะมหาราชที่ผ่านมา รถไฟขบวนดังกล่าวก็ได้นำทัวร์ไปเที่ยวกาญจนบุรีทุกคน บ่าวต้นไปเห็นแล้ว โอ้โห สีใหม่สดใส ห้อง VIP สุดๆ ทุกคน ราคาบ่ธรรมดาเด้ ราคาบ่ธรรมดา เฮ็ดให้นักท่องเที่ยวอยากมาเที่ยว อยากมาเบิ่งรถไฟคีฮะ สายประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นนี่ทุกคน ที่ประเทศไทยเพิ่นมารีโนเวทใหม่ โดยเฉพาะแม่นนักท่องเที่ยวจากประเทศญี่ปุ่นเนาะ อยากมานั่งคีฮะ รถไฟในตำนานของเขาเจ้าอีก เพิ่นรีโนเวทใหม่นั่นทุกคน ว่าสิมีความสวยความงามจั่งใดเนาะ ทุกคน อยากให้ทุกคนไปเบิ่งเนาะ คลิปนี้บ่าวต้นก็ได้มาจากจ่าบอลคนรักรถไฟเนาะ จ่าบอลคนรักรถไฟ ຍັງອີກເລື່ອງໜຶ່ງທຸກຄົນ ຍັງຈຳໄດ້ບໍ່ວ່າອາຈານລາວຄົນໜຶ່ງເນາະ ອາຈານລາວคนหนึ่งแต่งกลอนเย้ยรถไฟเก่าจากญี่ปุ่นที่ประเทศไทยได้มาฟรีๆ เนาะ บ่าวต้นอยากให้เห็นคลิปนี้เลย อยากให้เห็นคลิปนี้เลย อย่าดีแต่ปากเนาะ อยากให้เห็นคลิปนี้เลยว่ารถไฟเก่าที่ประเทศไทย รถไฟขึ้นสนิมจากประเทศญี่ปุ่นที่ประเทศไทยได้มานั่น ตอนนี้มันสร้างมูลค่าทางจิตใจ สร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจมหาศาลเลย บ่าวต้นอยากให้เบิ่งเลยอาจารย์เนาะ ดีแต่ปาก บ้านเจ้าของบ่มีแม้แต่สถานีสถานีเดียวเนาะ บ่าวต้นอยากให้เบิ่งเนาะ ไปเบิ่งชมคลิปนำกันทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นก็ขอบุญขอบคุณจ่าบอลคนรักรถไฟเนาะ ที่นำคลิปดีๆ มาให้บ่าวต้นนำเสนอ มาให้บ่าวต้นนำออกอากาศให้พี่ให้น้องป้าลุงทางฝั่ง สปป. ลาว บ้านบ่าวต้นได้เบิ่งเนาะว่า รถไฟเก่าคันนี้ รถไฟเก่าคีฮะจากประเทศญี่ปุ่นนี่ มูลค่ามันหลายพันล้านจริงๆ ทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆ ผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับ วันนี้วันพุธที่ 11 กันยายน 2567 เราอยู่กันที่จุดตัดทางรถไฟถนนอโศกดินแดงนะฮะ วันนี้ก็จะพามาชมคีฮะ 183 ชุดที่ 3 เนี่ย วันนี้เขาก็ทำการทดสอบนะครับ จากมักกะสันไปฉะเชิงเทรา ส่วนที่เราเห็นในคลิปเนี่ยก็จะเป็นเที่ยวกลับนะครับ จากฉะเชิงเทราไปมักกะสัน ก็กำลังทำการกั้นถนนนะครับ ในระหว่างที่เรารอนะครับ ก็จะมีขบวนรถชานเมืองที่ 389 กรุงเทพชุมทางฉะเชิงเทราจะมาก่อน สำหรับขบวนนี้นะครับ ก็จอดที่อยู่รถอโศก ก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะไปหลีกกันที่สถานีคลองตันนะครับผม ก็กำลังจะมานะครับคีฮะ183ชุดที่3ชุดนี้นะครับก็มีความพิเศษนะครับเป็นคีฮะ183สีชานมเย็น <laughs> นะไม่รู้จะเรียกยังไงผมก็นะเรียกให้ดูน่ากินไว้ก่อนนะชานมเย็น <laughs> กำลังทำการกั้นถนนนะครับถนนอโศกดินแดง คิดว่าไม้กั้นฝั่งนี้น่าจะขัดข้องนะถึงต้องใช้แผงกั้น ก็ไม่เป็นไรนะครับผม อาจจะใช้อะไรเนี่ยยังไงก็มีวินัยในการจราจรไว้ก่อน ปลอดภัยกับชีวิต มาแล้วนะครับตอนนี้เราก็เห็นดวงไฟนะครับมาจากทางฝั่งสถานีคลองตัน แล้วก็เป็นขบวนที่1012ชุมทางฉะเชิงเทรามักกะสัน เป็นขบวนวิ่งทดสอบนะครับผมทดสอบทางไกล มาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชมความสวยงามนะครับ คีฮะสีชานมเย็น <laughs> ก็ผ่านจุดตัดทางรถไฟถนนอโศกดินแดงไปนะครับมุ่งหน้าเข้าสถานีมักกะสัน แล้วเดี๋ยวก็จะเข้าโรงงานมักกะสันต่อ แล้วก็มาจำนวน2ตู้นะ เป็นสีที่สวยงามดีนะชุดที่3แล้วก็เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากกัน